ผู้ประกอบการใหม่ที่ยังไม่ได้จด VAT ไม่ได้ตรวจสอบรายรับให้ดีนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะขายแล้วเกินแล้วก็โดนค่าปรับไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่คุณควรจะต้องมีคือถ้าคุณยังไม่ได้จด VAT นะครับ คุณจะต้องตรวจสอบรายรับให้ดีนะครับ แล้วตรวจสอบบ่อยแค่ไหน ผมเน้นเลยว่าทุกเดือน หรือเป็นทุกสัปดาห์หรือทุกวันก็ยิ่งดีนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดนะครับ อย่าปล่อยให้เกินแล้วไม่รู้ตัวแล้วมาอ้างว่าไม่รู้นะครับ เพราะส่วนใหญ่สรรพากรเขาอาจจะไม่ได้ฟังตรงนั้นนะครับ คือเกิน 1.8 ล้านเมื่อไหร่ก็คือคุณจะต้องไปจด VAT ภายใน 30 วันแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากที่เกินตั้งแต่บาทแรกของที่เกิน 1.8 ล้านเนี่ยคุณก็ต้องเสีย VAT ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับผม ซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณเกินตั้งแต่ 4 เดือนแรกแล้ว อีกที่เหลือเนี่ยอีกประมาณ 8 เดือนที่เหลือเนี่ยโหคุณต้องโดน VAT ย้อนหลังซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงมาก แล้วก็ผู้ประกอบการใหม่หลาย ๆ ท่านเนี่ยทำพลาดเยอะนะครับผม ดังนั้นนะครับคุณจะต้องจดรายรับ มีพฤติกรรมในการจดรายรับให้ดีๆในทุก ๆ เดือนนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้จด VAT นะครับ แล้วก็ถ้าพบว่ารายได้ใกล้จะเกิน 1.8 ล้าน อย่าลืมนะครับ รีบเตรียมเรื่องของการจด VAT นะครับ แล้วก็ให้ไปจดภายใน 30 วัน ถ้าคุณเกิน 1.8 ล้านไปแล้วนะครับ แล้วหลังจากจด VAT แล้วนะครับ คุณอย่าลืมยื่นแบบภพ30 ทุกเดือนทันทีเลยนะครับผม แล้วก็แม้ว่าจะไม่มีรายการรายรับรายจ่ายใด ๆ คุณก็ยังต้องยื่นแบบภพ30 ด้วยเช่นกันนะครับ